สวัสดีปีใหม่จงไร้โศก ศพแต่โชคดีงามตามสนอง หวังสิ่งใดได้สมอารมณ์ปอง ทรัพย์เนืองนองไหลมา ดังวารี ในโอกาสที่ปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่จะผ่านเข้ามา ก็ขออำนวยอวยพรแด่ทุกท่านว่า ขออวยพรเป็นของขวัญวันปีใหม่ ประสงค์ใดสมฤทัยปรารถนา เจริญมั่นในธรรมะพระสัมมา เจริญค่าเจริญคุณบุญทวี วันเดือนปีหมุนเวียนเปลี่ยนวาระ ลดเลิกละอบายให้ไกลหนี ก่อกุศลผลกรรมด้วยธรรมดี เชกชะนี้ มีความสุข พ้นทุกข์เอ่ย
เดี๋ยวอีกสักครู่บนเวทีนะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นจะเป็นการบรรยายธรรมครับในหัวข้อสวดมนต์ข้ามปีดีอย่างไรโดยพระมหาสมปองตลปุโตนะครับแห่งวัดสร้อยทองณตอนนี้บนเวทีพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับกราบนมัสการนิมนต์พระมหาสมปองตลปุโตครับกราบนิมนต์ครับ
แผ่นดินธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็นแผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็นเพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคน เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงพนมมือนะพนมมือนะจะให้พรนะ สุขภาพจิตก็แจ่มใส ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่าน ใครเหนื่อยใครท้อสิ้นหวังหมดกำลังใจ อย่าท้อเมื่อพลาดพลั้ง ทำความหวังขึ้นมาใหม่ นมนานสักปานใดหกล้มไปเพียงชั่วคราว ขอให้ทุกคนทุกท่านมีอายุยืน ชุ่มชื่นจิตวันนผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผลสุขล้ำสำราญบันดาลดลพระละล้นก้าวหน้าสถาพรขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีงามทุกท่านทุกคนเทินเจริญธรรม
ในลำดับถัดไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับขึ้นจุดธูปเทียนบูชาเครื่องนมัสการพระรัตนตรัยและเปิดกรวยถวายสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิยาสยามกุฎราชกุมารในโอกาสปีมหามงคลกราบเรียนเชิญครับ
การสวดมนต์เป็นมงคลหนึ่งในชีวิต ช่วยสร้างจิตให้เกิดกุศล จนเกิด เป็นความสุข ช่วยสร้างพลังอำนาจทางจิตให้มีสติสมาธิปัญญา และพินิจพิเคราะห์ถึงสิ่งต่างๆเมื่อความคิดนิ่งจะทำให้เราได้อยู่กับตนเองมากและซึมซับเอาหลักคำสอนในบทสวดมนต์ไปปรับใช้และเปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ดีขึ้น ในการนี้สสส.และหน่วยงานร่วมจัดกว่า 50 องค์กร ร่วมกันจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีขึ้นเป็นปีที่ 3 การร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีในครั้งนี้จะเป็นเสมือนการหลอม รวมใจของคนไทยในชาติสร้างความปรองดองสามัคคีให้เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วประเทศในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวเปิดงานสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีครั้งที่ 3 ครับ
กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เริ่มต้นดีชีวิตดี ครั้งที่ 3 ประจำปี 2555 ถึง 2556 ปีนี้ถือเป็น เป็นอีกหนึ่งปีที่คนไทยจะได้ร่วมกันสวดมนต์ทั้งในพื้นที่ท้องสนามหลวงและพื้นที่ต่างๆ 77 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อรวมจิตใจในการเจริญจิตภาวนาเฉลิมฉลองปีพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเป็นการถวายพระราชกุศลแก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลเจริญพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 60 พรรษา ในโอกาสนี้ผมขอเปิดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีอย่างเป็นทางการณบัดนี้สวัสดีครับ
มาสวดมนต์ข้ามปี เริ่มต้นดี ชีวิตดี มาสวดมนต์ข้ามปี เริ่มต้นดีรับปีใหม่
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ธรรมสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่สนใจในธรรมทุกท่านนะคะ เราจะเริ่มต้นชีวิตที่ดี ในวันนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตนเปลี่ยนแปลงโลก คุณแม่มองเห็นมหาชนอันมากมายในขณะนี้ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพภาคณมการัง
จรณสัมปันโนสุขโต รติสัทธา พุทโธ เวชาภ วาติอิติปิโสภะคะวะโต อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส
การสวดมนต์เป็นมงคลหนึ่งในชีวิต ช่วยสร้างจิตใจให้เกิดกุศล การร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีในครั้งนี้จะเป็นเสมือนการหลอมรวมจิตใจของคนในชาติ สร้างความปรองดองสามัคคีให้เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วประเทศ รายได้จากการทำบุญทั้งหมด จะนำเข้าทุนเกล้าถวายมูลนิธิชัยพัฒนาโดยไม่หักค่าใช้จ่าย ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวเปิดงานสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีครั้งที่3ครับ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมเป็นประธานจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นชีวิตที่ดีครั้งที่ 3 เพื่อเฉลิมฉลองปีพุทธยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษากรุงเทพมหานครมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะได้เป็นเจ้าภาพร่วมจัดกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์เช่นนี้ในโอกาสต่อๆไป สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ
ในปี พุทธชยันตีฉลอง 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ได้กระทำการบูชาที่ยิ่งใหญ่ ต่อเนื่องกันมา ตลอดทั้งปี ด้วยจิตของพวกเราทุกคนณที่นี้และทั่วประเทศ รวมใจเป็นหนึ่ง สวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณที่เรียกว่าอิติปิโสนั้น จะเป็นพลังมหาศาล อ้างถึงชัยชนะมีต่อมารทั้งปวงของพุทธองค์ และก็เป็นพรชัยมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ น้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ขอเราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันถวายพระพรชัยมงคล แด่พระองค์ท่าน ด้วยการรวมใจเป็นหนึ่ง สวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณคืออิติปิโส เป็นการถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกันต่อไปณบัดนี้
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชาจรณะสัม
เราได้ สำรวมจิต สำรวมใจ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ด้วยการสวดพระพุทธคุณ จนครบ 85 จบ ต่อแต่นี้ เราจะสวดมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล สวัสดีมีชัย ของพวกเราทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต โตอเสสโตสัมพุทเทสังธัมมันจะสังฆันตุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัฏฐเว อเนก อันตรายโหเทนโวตรสเต อัฏฐจัตตาริ สหัสสเก เวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังฆมันตสมเห สิโนนะมังอาสาวิวิโส ทัชย ยาสสาธุกาโมกาลาปภาเวกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลาสัมมังคลมุตตมนวัชชานิกัมมาปามัชฌปา สนามิเตอารังอิธมาหุเททิจานุปคัมมสิ เทนะโหตุเตชยมังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคลพันตาเทปะ ทัง ปะโตปะโมจสีทัง เตปะทาวิโปคะเลอังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตาวันตุเต นะภาเวนะตวาเต
สวัสดีวันปีใหม่ไทยให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี